นะฮะในช่วงท้ายนี่มาเจอทีเด็ดของเจ้าต้นธีรศักดิ์เผยพิมายซะอย่างนั้นเลยครับสำหรับเจ้าถิ่นนะครับช็อกตาตั้งเลยนะฮะ ที่ลงมาเป็นสำรองครับแล้วก็เป็น super sub ครับยิงอีกแล้วครับโดยมาซาดะอิชิอิเองก็เป็นที่ปรึกษาของทีมชุดนี้อยู่ก็น่าจะเป็นคนแนะนำให้กับทางสมาคมฟุตบอลนะครับ สวัสดีครับผมชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปดูเบื้องหลังเกมไทยลีกกันหน่อยฮะคุณผู้ชมฮะเป็นเกมคู่วันเสาร์นั่นเองนะครับผมเลือกเอาคู่ท่าเรือแล้วกันนะครับก็บุกไปเอาชนะขอนแก่นได้ สองหนึ่ง นะครับแบบดราม่าสุดๆเลยนะครับนะฮะต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะครับเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ท่าเรือก็เล่นดีนะครับฝั่งเจ้าถิ่นขอนแก่นก็เล่นดีนะครับในสภาพสนามที่ต้องบอกเลยว่าเละมากนะครับเพราะว่าฝนตกถล่มนะฮะแล้วก็มีน้ำขังเป็นบางจุดนะครับก็มีโอกาสเปิดแลกกันตลอดทั้งเกมนะต่างฝ่ายต่างที่มีโอกาสลุ้นประตูตลอดนะครับ ซึ่งจังหวะขอนแก่นก็เกือบที่จะมีโอกาสน็อกท่าเรือเหมือนกันในช่วงท้ายเกมนะครับที่ภัทรพลเนี่ยแตะหนีอิรฟานฟันดี้ไปแล้วนะครับแต่ปรากฏว่าโดน tackle แล้วสุดท้ายอิรฟานโดนใบแดงไล่ออกไปซึ่งถ้าไม่ตัดจังหวะนั้นบอกได้เลยว่าหลุดเดี่ยวแน่นอนนะครับนะฮะแต่อิรฟานก็เลือกถูกนะครับที่ตัดไปก่อนยอมเสียใบแดงไป ผมก็นึกว่าโหขอนแก่นต้องขย่มแน่นอนในช่วงท้ายเกมที่เหลือนะครับแต่ปรากฏว่า นะฮะในช่วงท้ายนี่มาเจอทีเด็ดของเจ้าต้นธีรศักดิ์เผยพิมายซะอย่างนั้นเลยครับสำหรับเจ้าถิ่นนะครับช็อกตาตั้งเลยนะฮะ ที่ลงมาเป็นสำรองครับแล้วก็เป็น super sub ครับยิงอีกแล้วครับนะฮะในฐานะตัวสำรองสำหรับเจ้าต้น ยิงนาทีบาปครับทดเจ็บนาทีที่หกนะครับเหลือเชื่อจริงๆนะฮะเอาอีกแล้วนะครับเจ้าต้นชอบจริงๆนะกับการลงสำรองแล้วก็มาพังประตูแบบนี้นะครับ สงสัยไม่ต้องเล่นตัวจริงละมั้งงานนี้นะครับลงสำรองยาวๆไปเลยนะครับเพราะดูจะดังกว่าในการเล่นเป็นตัวจริงนะฮะลงมาทีไรก็ยิงได้ตลอดนะครับ ก็เป็นสามคะแนนสุดสำคัญแล้วก็เป็นเกมที่ท่าเรือนึกว่าจะเพียงพล้ำแล้วด้วยเพราะว่าเหลือสิบคนนั่นเองนะครับแต่ได้สามคะแนนกลับออกมาจากสนามที่เขาเรียกว่าปราบเซียนนะครับสำหรับอบจ.ขอนแก่นนะครับแต่ท่าเรือก็เอาตัวรอดมาได้นะครับทำให้ก็ท่าเรือนะครับได้เก้าแต้มเต็มจากสามเกมแรกนะครับเป็นครั้งแรกในรอบสี่ปีนะครับเคยทำมาแล้วเมื่อปีสองพันยี่สิบนะครับนานี้ก็ได้ขึ้นจากฝูงหนาวๆไปก่อนนะครับสักวันหนึ่งนะฮะก็ต้องไปรอดูผลบุรีรัมย์ว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะสำหรับหัวตารางไทยลีกนะครับท่าเรือนะครับคว้าชัยสามรวดแฟนสิงห์เจ้าท่าก็ยิ้มกริ่มกันไปนะฮะ อ่ะจากเบื้องหลังไทยลีกนะครับไปดูความไหวของช้างศึก ยู ยี่สิบสาม กันบ้างนะครับ เรื่องของการหาโค้ชคนใหม่นั่นเองนะครับล่าสุดน่าจะได้ข้อสรุปแล้วครับคุณผู้ชมครับ ปรากฏว่าน่าจะเป็นแนวทาง Japan Way แน่นอนนะครับเพราะว่าเตรียมที่จะได้ตัวทากายุกินิชิกายะนะครับเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นเข้ามารับงานนะครับ ซึ่งแฟนๆก็น่าจะคุ้นชื่อกันดีเพราะว่านิชิกายะเองก็เคยเป็นอดีตกุนซือทีมชาติสิงคโปร์นะครับคุมทีมชาติสิงคโปร์ดวลกับเราเมื่อพฤศจิกายนปีก่อนนะครับถ้าใครจำกันได้นะฮะ โดยมาซาดะอิชิอิเองก็เป็นที่ปรึกษาของทีมชุดนี้อยู่ก็น่าจะเป็นคนแนะนำให้กับทางสมาคมฟุตบอลนะครับซึ่งสมาคมเองก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่าเพื่อที่ให้การนำทีมเนี่ยมันเป็นไปในแนวทางเดียวกันกับทีมชาติไทยชุดใหญ่นั่นเองครับอีกทั้งนิชิกายะเองก็ยังเรียนหลักสูตรโค้ชรุ่นเดียวกับอิชิมาด้วยนะครับก็คือเพื่อนกันนั่นแหละนะฮะคุยกันง่ายเลยงานนี้นะครับซึ่งนิชิกายะเองจะเดินทางมาเปิดตัวคุมทีม ยู ยี่สิบสาม ก็ในช่วงต้นเดือนกันยายนนี้นะครับแล้วก็จะร่วมเดินทางไปกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ในโปรแกรมอุ่นเครื่อง FIFA Day ที่เวียดนามด้วยนะครับเพื่อที่จะเรียนรู้และก็ทำความรู้จักกับผู้เล่นไทยนะครับจากนั้น ก็จะมาเริ่มทำงานกับ ยู ยี่สิบสาม นะครับเริ่มที่จะเข้าแคมป์ฝึกซ้อมคู่ขนานไปกับทางชุดใหญ่ในช่วง FIFA Day ด้วยนะครับตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันขาดช่วงเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงสุญญากาศอยู่นะแล้วก็เรามีคิวเรื่องของซีเกมอยู่ด้วยในปีหน้านะครับก็เชื่อว่าก็ต้องเตรียมทีมกันได้เนิ่นๆครับแล้วก็รอติดตามดูแล้วกันนะครับว่าจะมีการประกาศทางการเมื่อไหร่เรื่องของโค้ชคนใหม่นะครับอย่างทางทากายุกินิชิกายะนะฮะอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมต้องฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ